อ่าตัวนี้เป็นซิมปลดล็อกนะครับ ปลดล็อกได้ทั้งเครื่องไทยเครื่องนอกนะครับ เครื่องไทยอย่างพวกเครื่อง Ais เครื่อง True ที่มีการล็อกอะครับ ใช้ซิมตัวนี้ได้ แล้วก็เราก็ใส่ซิมค่ายอื่นที่เราต้องการได้นะครับ อันนี้เราใส่ซิมลงไปในถาดซิมก่อนนะครับ แล้วก็เอาซิมที่เราต้องการวางทับเข้าไปนะครับ จัดให้ดีแล้วก็ใส่เข้าไปในตัวเครื่องแล้วตั้งค่านะครับปึ๊บอ่ะเด้งให้ตั้งค่านะครับ เราเข้าไปเซตที่เมนูแรกนะครับ เลือก ไอ ซี ซี ไอ ดี แล้วก็เลือก ไอ ซี ซี Unlock นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขตัวเลขนี้มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ หลังจากที่สั่งซื้อนะครับ แล้วกดส่งปึ๊บ แล้วก็ปิดเปิดเครื่องหนึ่งครั้งนะครับ อ่าเปิดเครื่อง เปิดเครื่องแล้วก็รอสัญญาณมาใช้งานได้เลยครับ ผมลองโทรให้ดูนะครับ
ดีต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ
โอเค
ดอกจันหนึ่งสามเจ็ด